ความฟุ้งซ่าน <coughs> ก็เป็น เหมือนกับเป็น feedback อย่างหนึ่ง คือถ้าฟุ้งซ่านทุกครั้งที่นั่งไม่ใช่เฉพาะวันแรกหลังจากที่เราเข้ามาอยู่วัด หรือศูนย์ปฏิบัติใหม่ๆมักจะเป็นการ เตือนสติว่าชีวิตประจำวัน เราให้สมองทำงานมากเกินไป มันจิตมันชินกับ ความคิดจนขาดความคิดไม่ได้จะคิดอะไรก็ขอให้คิดอะไรสักอย่าง เราจะรู้เท่าทันเราจะรู้ว่าตัวเองฟุ้งซ่านในเมื่อเรานั่งสมาธินี่แหละ แต่คนที่ จิต ฟุ้งซ่านวุ่นวายทั้งวันทั้งปกติก็ไม่รู้ชินไปแล้ว ถือว่าธรรมดาไปแล้ว แต่เมื่อเรานั่งสมาธิเราได้มุมมองใหม่ เดี๋ยวอู้นี่ไม่ใช่ปกตินะ นี่มันไม่ดีนะ ไม่ต้องมีใครบอกเราก็รู้ของเราเอง มันไม่ใช่นะ มันทำให้เกิดมีกำลังใจในการที่จะ ปรับปรุงแก้ไข ทีนี้เมื่อมี โมเมนตัมของความคิดคิดโน่นคิดนี่มันเหมือนก็เป็น ระลอกไป <coughs> จะทำยังไงถ้าความคิดฟุ้งซ่าน เป็นลักษณะคำพูดอยู่ในใจ ขอแนะนำวิธีนี้ว่าสมมติว่าเรากำลังคิดอะไรสักอย่างอยู่ในใจรู้ตัวขึ้นมา วลีสุดท้ายที่กำลังคิด ให้คิดต่อตั้งใจคิด ไม่ใช่ห้ามคิดนะฟุ้งซ่านนี่ห้ามคิดยิ่งไปกันใหญ่ ไม่ใช่ห้ามคิด แต่ในกรณีที่กำลังคิดอะไรสักอย่างอยู่รู้ตัว ในกรณีที่กำลังคิดอะไรสักอย่างอยู่ในกรณีที่กำลังคิดอะไรสักอย่างอยู่ในกรณีที่กำลังคิดอะไรสักอย่างอยู่ในกรณีที่ไม่นานนี้จะเบื่อไปเอง ในการปล่อยวางความฟุ้งซ่านเพราะเบื่อนี้จะเป็นทางที่จะระงับการฟุ้งซ่านได้ง่ายมาก แล้วได้ผล ดังทุกครั้งที่รู้สึกกำลังคิดอะไรคิดนู่นก็นู่นไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวไม่ต้องท้อแท้หรอกไม่ต้อง จับวลีสุดท้ายคิดต่อ